อาบน้ำแต่งตัวเสร็จลงมาจากบ้านเจไดก็หิวเลยค่ะ มาหาของกินในตู้เย็น ไม่มีอะไรมีแต่นมนะคะ เจไดก็ได้นมไปหนึ่งถุง บอกแล้วว่าเด็กชายคนนี้เวลาตื่นมาต้องได้กิน กินนมหนึ่งถุงรองท้องไปก่อนนะคะ วันนี้แม่ให้ตังค์ให้ 20 บาท เพราะว่าเมื่อวานแม่ให้ไป 40 บาท เอาไปแบ่งเพื่อนค่ะ กลัวแม่ว่าเลยบอกแม่ว่าวันนี้แม่ขอ 20 บาทแล้วกันนะ โอเคจ้ะ 20 ผ่าน แล้วเจไดก็ลงจากรถเข้าห้องเรียนไปแล้วค่ะ ส่วนแม่ก็เดินทางต่อ เข้าออฟฟิศเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ถนนโล่งดีมาก เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก อากาศดีมาก ส่วนอาคารที่ทำงานตกแต่งได้น่าอยู่มาก สวยงามสุดๆ วันนี้แม่อยากกินกล้วยอีกแล้วนะคะ แม่ก็แวะมาเซเว่นก่อนเลย มีกล้วยใหม่ๆสดๆทั้งนั้นเลย มีให้เลือกเยอะก็ขอเลือกก่อนนะ กล้วยลูกละ 9 บาทนะคะ วันนี้แม่ก็จัดไปหนึ่งลูก แล้วแม่ก็หาขนมปังต่อค่ะ แม่ชอบกินขนมปังธัญพืชของฟาร์มเฮาส์นะคะ จะบอกว่ามันหาซื้อยากมากเลยนะ แม่ต้องหาซื้อแถวออฟฟิศถึงจะมี แถวบ้านไม่มีคืองงมาก เป็นขนมปังธัญพืช 0 แคลอรี่นะคะ และแม่ก็เดินหาขนมให้เจไดต่อเลย บอกแม่อยากกินหมึกกรุบ แม่ก็เดินตามหาไม่มีสักห่อเลยค่ะ พอแม่มาถึงออฟฟิศแม่ก็จัดการกับขนมปังที่แม่ได้มาเลย อย่างที่บอกว่าแม่มีเนยถั่วอยู่ ก็เอามาทาใส่ขนมปังเลยค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลย เพราะว่าแม่ชอบกินมาก แม่ว่ามันอร่อยมากเลยนะ เช้านี้ก็เมนูง่ายๆค่ะ ทำไม่ถึง 5 นาที ก็สามารถกินได้เลยนะคะ แม่เอาขนมปังมาทาเนยถั่ว จนเป็นที่น่าพอใจของแม่ ดูสิคะ ใส่ไปเยอะๆเลย เพราะว่ามันอร่อยมาก แม่ทาทาทา ทาไปเต็มขนมปังเลยนะคะ แม่ก็เอากล้วยที่แม่ซื้อมาค่ะ หั่นใส่ขนมปังไปอีก วันนี้เมนูเช้าแม่ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คือขนมปังทาเนยถั่วใส่กล้วยไปด้วย มื้อเช้าสำหรับแม่เป็นมื้อที่เร่งรีบ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ ดูสิคะ น่ากินมาก แล้วจะบอกว่ามันอร่อยมาก ทำง่ายๆ ประโยชน์มากมายเลยนะคะ มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญ แม่ก็ขอกินก่อนเลย เดี๋ยวแม่ไม่มีแรงทำงานนะคะ แม่ก็ไม่ได้ต่างจากลูกเลย อยากลดความอ้วน แต่หิวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ตั้งใจอยากลดนะคะ 52 ตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยวจะชั่งอีกทีวันจันทร์นะคะ ว่าน้ำหนักจะเหลือกี่กิโล แม่จะน้ำหนักลดหรือจะน้ำหนักเพิ่ม เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ เที่ยงแล้ว แม่กับเพื่อนก็ลงไปหาซื้อของ แต่งตัวมาเหมือนกันเฉยเลย ใจตรงกันนะนะ มาเจอเยลลี่หนึ่งแถมหนึ่ง แม่ไม่พลาดค่ะ ต้องซื้อไปฝากเจ้าลูกชายดูสิคะ หอบมาเลย เพราะว่าแม่เจอขนมแม่หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน ซื้อไปคนละอย่างเลยนะคะกับลูก แล้วแม่ก็อยากกินปลากระป๋อง เป็นปลากระป๋องราดพริกนะคะ ไม่ได้กินนานมาก แม่ก็เอามากินเพราะว่าวันนี้แม่มีแต่เมนูหน่อไม้เลย อาหารเที่ยงของแม่ก็ห่อมาจากบ้านที่นนท์ค่ะ ที่ทำไว้และยังเหลืออยู่แม่เก็บใส่ตู้เย็นไว้เอามาอุ่นกินตอนเที่ยง มื้อนี้กับข้าวจะเยอะไปไหน กินให้ง่วงไปเลยค่ะ